เก็บช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ VVTi เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้เก็บช่วงล่างเรียบร้อย เปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ รีวิวให้ดูแบบชัดเจนเลย รถคันนี้สวยมาก แล้วขับดีมากครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากครับ เพราะว่ารถคันนี้มือเดียวป้ายแดงด้วย แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องยนต์สดมากครับ แอร์เย็นครับ นี่ผมเปิด 23 องศาอย่างเย็นเลยนะครับ เย็นเจี๊ยบผมบอกเลยนะครับ ถ้ารถคันนี้ขับไม่ดีนะ เอามาคืนผมเลย ผมรับประกันครับว่าตรงปกและขับดีอย่างที่ผมแจ้งแน่นอนครับ คันนี้ช่วงล่างแน่น feel เหมือนรถใหม่แน่นอน เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วด้วยนะครับ ผมจัดเปลี่ยนผ้าเบรกให้ด้วยนะครับ เพราะว่ารื้อออกมาก็เจอผ้าเบรกหมดนะครับ ก็ผมเปลี่ยนให้ด้วยนะครับอ่ะออกตัวไฟแดงนะครับ เกียร์ดีมากนะครับ นี่โอ้โหเปลี่ยนไม่รู้สึกนะครับ เกียร์ดีมาก ผมบอกว่าอัตราเร่งดีมากการันตีให้ได้ครับลูกค้า ถ้ารถคันนี้ซื้อไปขับไม่ดีนะ ผมซื้อคืนเต็มจำนวนครับ ผมการันตีให้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ช่วงล่างคือแน่นมากนะครับ เหมือนรถใหม่ดีๆเลย ตอนนี้นะครับผมก็ขับไปประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ นี่ปล่อยมือนะครับ คือช่วงล่างดีมากนะครับ ไม่ดึงซ้ายไม่ดึงขวานะครับ ลูกค้า 120 เกือบ 130 นะนี่ โอ้โห คือขับดีมากครับ ผมการันตีได้เลยนะครับ นี่ขับมือเดียวด้วยนะครับ ถ่ายคลิปไปด้วย อันตรายครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูด้วยความบริสุทธิ์ใจครับอ่ะโอเค จัดไปคันนี้จบแน่นอนครับ อด test ไม่ได้ครับ คันนี้ Camry ปี 2003 ครับ เข้าใหม่ครับ เครื่อง 2.0 VVTi ครับ รถไม่เคยโดนแก๊สครับ แล้วที่สำคัญรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้ภายในสวยมากครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยแล้วกัน ใจร้อนมาก รถคันนี้สวยมาก แล้วก็เจ้าของดูแลดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเจ้าของเป็นคนละเอียดขนาดไหน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมขับอยู่ในทางคอนกรีตนะครับ ตรงนี้ก็คือทางมันก็ไม่เรียบเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีรอยต่อถนน Camry ทุกรุ่นนะครับ เป็นรถที่ตัวใหญ่ ช่วงล่างน่าจะเสียหลวมๆสักประมาณ 100,000 กิโลก็เริ่มจะมีอาการที่มันจะหลวมแล้วนะครับ หรือว่าการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคนชอบหยอดขับรถแบบเรียบๆขับง่ายๆ หยอดหลุมไม่รูดมากอะไรเงี้ยครับ ช่วงล่างก็จะทน แต่สำหรับรถญี่ปุ่นมันทนอยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องเครื่องยนต์เรื่องช่วงล่างเรื่องเกียร์หายห่วงได้เลย ถ้าดูแล service ตามระยะ คันนี้คือแอร์น่ะมันเย็นมาก เปิด 27 องศานะครับ สิ่งที่ต้องแก้ไขคือเรื่องระบบช่วงล่าง มันจะมี กันโคลงหลวมอยู่นิดนึงแต่ช่วงล่างแน่นนะครับนี่ rack ดีการตอบสนองของพวงมาลัยดีมากเรื่องเกียร์แล้วก็เรื่องเครื่องยนต์ เงียบ แล้วก็เรื่องเกียร์เนี่ยเปลี่ยนนุ่มมากแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับลูกค้าในสไตล์ของรถใหญ่รถ VIP รถผู้บริหารนะครับต้อง TOYOTA CAMRY หรือไซส์ใหญ่ๆเท่านั้นนะก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนี้ผมขับอยู่ที่ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทางตรงนะครับเรื่องอัตราเร่งเรื่องเกียร์เป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับผมก็ขับไปที่อำเภอหล่มสักแล้ว แล้ววันนี้ผมจะรีวิวให้ดูเลยความละเอียดของตัวรถ ผมเอาไปหล่มสักก็คือไปขัดไฟหน้าอย่างเดียวรถยังไม่ได้ทำอะไรนะผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมต้องเก็บอะไรให้ลูกค้าบ้างระบบไฟสมบูรณ์ครับก็จะมีแก้ไขในเรื่องของกระจกหลังขวามันไม่ขึ้นไม่ลงนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดมอเตอร์ให้นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ถ้ามอเตอร์เสียนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้ก็ดูแลหลังการขายไปนะครับเรื่องของการบริการหลังการขายเก็บงานเท่าที่จะทำได้ครับลูกค้าในเรื่องของการขับขี่นะครับผมบอกเลยตอนนี้ผมขับสักประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วขับมือเดียวด้วยนะครับรถนิ่งมากครับลูกค้าแล้วรถคันนี้เป็นรถที่สวยมากภายในสวยมากครับลูกค้า นี่ ไม่เกียร์นุ่มนวลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมออกขวาก่อน นี่ฮะ นี่เกียร์นุ่มมากลูกค้าเกียร์นุ่มมากจริงๆนะครับการตอบสนองของเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลย นี่ฮะ ครับนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่เกือบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวผมกดแซงก่อนรถจะเยอะนิดนึงนะครับลูกค้านี่เกียร์ตอบสนอง kick down มา kick down ดีนะครับลูกค้าแสงจ้านิดนึง ให้ดูนะครับนี่ครับ kick down มานะครับรถเครื่องสมบูรณ์ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับลูกค้าไม่กินน้ำมันมากจนเกินไปตอนนี้เค้นคันเร่งมา เกือบ140แล้ว นี่ขับมือเดียวด้วยนะครับลูกค้า140ขับมือเดียวจะไป150แล้ว เกียร์โคตรดีนุ่ม นี่ครับช่วงล่างไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าผมดูแลเพิ่มเติมให้ลูกค้าแค่นั้นเองครับลูกค้า นี่ เข้าโค้งดีมาก ก็ถือว่านุ่มนวล smooth มากครับลูกค้า อันนี้ผมกัดฟันรีวิวให้นะครับเพราะว่าผมก็ขับมือเดียวจริงๆมันอันตรายนะครับลูกค้า จริงๆมันอันตรายนะครับเพียงแต่ว่าผมแสดงความบริสุทธิ์ใจให้ลูกค้านะครับว่ารถผมขับดีจริงๆไม่ได้โกหกครับนะครับแล้วก็เรื่องโหมดเกียร์ overdrive พอเรากดปุ๊บ รอบมา นี่ฮะ กดปิดอ่ะรอบปิดนะครับโหมดเกียร์ก็ทั้งหมดจะเป็น4 speed นะครับลูกค้า นี่ฮะจะเป็น4 speed อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยครับ โอเคครับ เรามาดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับสำหรับตัว TOYOTA CAMRY คันนี้ครับ คันนี้เครื่อง 2.0 VVTi ครับ ก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะตัวนี้นะครับอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูรถสวยๆกันบ้างครับ คันนี้ขัดไฟหน้ามาแล้วนะครับ ตอนแรกมาก็เหลืองอ๋อยเลยนะครับสำหรับตัวไฟหน้าคันนี้ครับ คันนี้ปี 2003 ครับ Camry นะครับ เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ คันนี้เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ รถเครื่องดีมาก เกียร์ดีมาก แล้วก็สภาพดีมากครับ ผมบอกได้เลยนะครับ แล้วผมการันตีด้วยว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถมือเดียวครับ เล่มสวยมากนะครับ ที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สด้วยครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับลูกค้านะครับ รถแห้งบางเดิมแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ รถคันนี้เสน่ห์ดีมาก เป็นสีบรอนซ์เงินแท้จากโรงงานครับ รถไม่เคยกลับสีด้วยภายในสวยด้วยนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้ ผมบอกได้เลยว่าราคาคุ้มกับสภาพแน่นอนครับที่ได้ไป ห้องเครื่องสวย ภายในสวย ห้องเก็บสัมภาระสวยมากครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถก่อนครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมแน่นอนครับ เพราะว่าเส้นสายนะครับรถมีเสน่ห์มากนะครับ เส้นสายตรงมากครับ แล้วรถบางเดิมมากนะครับ สีเม็ดสีสวยมากนะครับ ผมการันตีให้ได้นะครับ สีสวยมากเนียนมากยางขอบกระจกสวยมากครับนี่ ลายเส้นตรงนะครับ ประตูตรงกันหมดครับเนี่ย ลายเส้นประตูตรงกันหมดนะครับ รีวิวชัดเจนแน่นอนครับสำหรับช่อง YouTube ผมนะครับ ช่อง 168 Channel ไว้วางใจได้ครับมาดูด้านหลังของตัวรถกันก่อน เหลี่ยมสันตรงมากนะครับ ลูกค้า คันนี้ 2.0 VVTi นะครับ รถสวยมาก ผมการันตีเลยว่ารถสวยมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไง ขอดูสภาพเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมรายงานตรงๆ รีวิวชัดเจนครับสำหรับตัว TOYOTA CAMRY คันนี้ แน่นอนสวยแท้แน่นอนครับอ่ะมาดูด้านขวาของตัวรถครับ มากับฟ้ากับฝนเลยนะครับ ตรงนี้ <laughs> ฝนจะตกละอ่ะโอเค เส้นสายตรงครับ รถมีเสน่ห์มากนะครับ ประตูปิดนุ่มทุกบานแน่นอนนะครับ ผมการันตีเลย แล้วก็ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวผมมีในส่วนของการแก้ไขครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งตรงๆนะครับ ว่ารถคันนี้มันจะต้องแก้ไขอะไรบ้าง แต่ผมไม่ได้ให้ลูกค้าไปแก้ไขเองนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลหลังการขายครับ ไปดูห้องเครื่องก่อนว่าจะสวยขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ฝนก็จะมาแล้วนะครับ มาดูห้องเครื่องก่อนครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องแห้งสวยมากครับเพราะรถคันนี้นะครับเครื่องเดิมด้วยนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สครับ เครื่องแห้งสดๆนะครับ ลูกค้าดูแลดีมาก เจ้าของรถดูแลดีมากครับ เพราะว่าตอนไปซื้อก็สะอาดอย่างนี้เลยนะครับ อดที่จะรีวิวไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้สวยมาก แบตเตอรี่ใหม่นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆครับ คันนี้เป็นเครื่อง 16 วาล์วนะครับ 2.0 VVTi ครับ เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ เกียร์ดีมาก นุ่มนวลมากสำหรับตัวเกียร์นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนุ่มนวลมาก เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับสำหรับเบ้าหัวโช้คนะครับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วเป็นสีห้องเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับสำหรับตัวคันหน้านะครับ คันหน้าเดิมจากโรงงานครับ คันหน้าสวยนะ คันหน้าสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับ คันหน้าสวยนะครับ ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบครับนะฮะ รถก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ รถสวยนะ แล้วก็ด้านขวาของตัวรถครับ นี่ห้องเครื่องสีสันสวยงามครับ รถตัว R ตัว L ยังอยู่ครบครับสำหรับตัวห้องเครื่องนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ รถไม่มีช้ำนะครับ ผมบอกเลยว่ารถไม่มีช้ำเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็มาดูด้านขวานะครับ ด้านขวาของตัวรถนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ เพจอยู่ตรงนี้ครับ เพจยังอยู่ครบหมดครับ รถสีสันสวยงามครับนะครับ นี่ติ๊กเกอร์ต่างๆ รถดูแลดีครับ ช่วงล่างต้องมีแก้ไขเดี๋ยวผมจัดการให้ ผมจะไม่ให้ลูกค้าได้ไปแก้ไขเองแน่นอนครับนะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับ เป็นของ Toyota นะครับ ก็ยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ แล้วรถคันนี้บางนะครับ ผมบอกได้เลยว่าบางมาก สีสันสวยงาม สีอาจจะเคลียร์มาแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูเม็ดสีแล้วกันนะครับ เม็ดสีสวยมาก รถมีเสน่ห์มาก มากับฟ้ากับฝนเลยนะครับ เม็ดสีสวยงามมากให้ดูใกล้ๆนะครับ สีจะเป็นแนวนี้ทั้งคันนะครับ สีไม่มีเพี้ยนนะครับ ผมบอกตรงนี้ดีกว่านะครับ สีจะเป็นแนวนี้ทั้งคันนะครับ ภาษี 68 ครับ ต่อให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มกราปีหน้ากันยาวๆกันไปเลยนะครับ อีก 1 ปีเต็มๆ เพราะว่ารถคันนี้เจ้าของเป็นคนละเอียดมาก เรื่องภาษีเป๊ะมากนะครับ เป็นรถบ้านแท้จริงๆนะครับ เล่มสวยมาก ด้านหน้าขัดไฟให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกมาก็ไฟน่าจะเหลืองๆหน่อยนึงนะครับ ผมก็ขับไปกลับไปขัดที่อำเภอลมสัก ตอนนี้บรรยากาศก็แปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับนะครับ ผมอยู่ที่หมู่บ้านมณฑาทองอ่ะโอเค ไปดูด้านหลังของตัวรถกันก่อนครับ โอเคครับ มาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันครับ คันนี้ก็กุข้างในนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ฝนกำลังจะมาแล้วนะครับ เราขอเร็วๆกันนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ช่องเก็บของสัมภาระด้านหลัง น้ำมันเครื่องนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมันจะมีเศษลิตรนะครับ ลูกค้าก็เก็บไว้ service นะครับ เผื่อไว้เติมเผื่อไว้อะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าดูแลดีมาก เพราะว่ารถน่ะดูแลดีเขาบอกว่าดูแลตามไมล์เลยนะครับ ตามกิโลเลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องกิโล เขาบอกว่าเช็คตามระยะนั่นเองนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ด้านขวานะครับ นี่สวยมาก แห้งมาก เม็ดอาร์คยังอยู่ครบพับเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานไม่มีตัดไม่มีต่อนะครับ อันนี้ไม่มีตัดแล้วไม่มีต่อใหม่นะครับ เป็นรอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่ อันนี้คือของเดิมโรงงานนะครับซิลิโคนเดิมจากโรงงานครับรถแห้งๆนะครับรถแห้งๆภายในสวยช่องยางอะไหล่สวยครับนี่ เจ้าของเดิมพกไอ้นี่มาด้วยนะครับ ติดให้ก็จะมีของอย่างเงี้ยติดรถมานะครับนี่ฮะคือข้างในเนี่ยสวยมากนะครับ สะอาดและสวยมากครับนี่ครับช่องเก็บยางอะไหล่นะครับ สวยมากครับรถไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีตัดต่อไม่มีผิดกฎหมายแน่นอนครับ ผมการันตีไม่มีรอยเจาะถังแก๊สครับนะครับอ่ะคันนี้สวยมากครับ ให้รายละเอียดให้ตัวรถอธิบายเรื่องรายละเอียดนะครับ ให้ตัวรถอธิบายเรื่องความสวยงามเอาเองแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับโทษทีครับ นี่ครับ รถปิดฝาท้ายปิดง่ายมากครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้เสียรูปเสียทรง เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ แล้วก็ลายเส้นนะครับ เส้นตรงมากนะครับ ลูกค้านี่ครับ ตรงมาก เหลี่ยมสันตรงมาก สวยงามมากครับสำหรับ TOYOTA CAMRY คันนี้อ่ะฝาท้ายตรงนะครับ แล้วปิดนุ่มนวลนะครับ ปิดไม่มีเด้งนะครับนี่รถไม่มีโดนนะครับรถไม่มีโดน คันนี้สวยมากนะครับ ให้สภาพให้ตัวรถอธิบายความสวยของมันแล้วกันนะครับสำหรับไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแท้ของ Toyota ครับนี่ ไฟท้ายแท้เดิมของ Toyota นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ เดิมทั้งสองข้างนะครับ เดิมทั้งสองข้าง รถไม่มีการชนท้ายมาก่อนนะครับนี่ฮะไฟท้ายเดิมแท้จาก Toyota นะครับเส้นสายเหลี่ยมสันตรงนะครับอ่ะโอเค ดูจากด้านหน้าด้านหลังแล้วนะครับ ผมจะพาไปดูภายในด้วยนะครับ ไปดูภายในกันครับสำหรับในเรื่องของภายในคันนี้ครับ คันนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เพราะว่า Camry ผมบอกเลยว่าออปชันค่อนข้างที่จะคุ้มมาก แล้วมีในส่วนที่ผมต้องเก็บให้ แล้วผมจะแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดในท้ายท้ายคลิปครับ คันนี้แผงประตูสวยงามมากครับ ลูกค้า นี่ครับ แผงประตูสวยมากครับ แล้วก็พวงมาลัย เดี๋ยวผมให้ดูพวงมาลัย พวงมาลัยสวยมากครับ นี่ พวงมาลัยไม่มีแตกนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่รถปีนี้นะครับโทรมหมดแล้ว พวงมาลัยก็โทรมหมดแล้วนะครับ แต่คันนี้พวงมาลัยยังสวยอยู่ ผมยังไม่ทันได้ขัดไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผม service ให้นะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงเครื่องให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับออปชันของรุ่นนี้ ไฟหน้าจะมีปรับโคมได้เป็นมอเตอร์นะครับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ เป็นโคมมอเตอร์นะครับ ลูกค้า ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกียร์ เดี๋ยวผมในเรื่องของเกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ โหมดทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูคอนโซลกลางเรื่องการกดเด้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องการกดเด้ง รถสมบูรณ์มากนี่ฮะ กดเด้งค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากครับ ลูกค้า ตรงนี้นะครับ ความสะอาดคือลูกค้าดูแลดีมาก ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะนี่ฮะดูแลดีมากนะครับ นี่ครับ กดเด้งนะครับ ดูแลดีมากครับ นี่ คือเป็นรถมือเดียวจริงลูกค้าถ้ารถมือเดียวนะครับ ผมสื่อคำว่ารถมือเดียวก็คือว่ารถลูกค้าที่ซื้อมาแพงในราคา 1 ล้านกว่าๆนะครับ1ล้านต้นๆในยุคนั้นนะครับ ก็ถือว่าแพงมากนะครับ แล้วดูแลดีขนาดนี้นะครับ นี่คือสื่อถึงรถมือเดียวนะครับ ที่ผมบอกว่ารถมือเดียวเนี่ยไม่ได้เชียร์ในการขายนะครับ ผมจะบ่งบอกว่าเจ้าของเนี่ยก็ซื้อมาแพงแล้วก็ต้องดูแลถึงนะครับ แล้วดูแลรถดีมากๆ เพราะว่ารถเขาซื้อมาแพงนะครับ ในยุคนั้นเรื่องของเบาะนะครับ แก้ไขเบาะ เบาะจะมีรอยแตกลายงาตามอายุของตัวรถ เดี๋ยวผมจะดูแลให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ซ่อมให้นี่ครับออปชั่นครบนะครับออปชั่นครบ ไม่มีแตกไม่มีหัก ผมการันตีให้ได้นะครับนี่ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ล็อกอยู่ overdrive ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ประตูปิดนุ่มทุกบานนะครับ นี่ครับ ปิดเบาๆเข้านะครับ ปิดเบาๆอยู่นะครับนี่ฮะ ปิดนุ่มทุกบาน แล้วก็ในส่วนของด้านหลังของ TOYOTA CAMRY ผมชอบมากเลยนะครับ จ่ายในราคามอเตอร์ไซค์ X-Max จะแพงกว่าอีกนะครับ ผมบอกตรงๆนะ รถใหม่ แต่มันคนละ feel ผมอธิบายได้นะครับก็ผมก็เข้าใจว่ามันคนละ feel แต่คันนี้กันแดดกันฝนครับ ก็ถือว่าคุ้มมากในออปชันนะครับสำหรับใครอยากสานฝันในรถรุ่นนี้ ด้านหลังของ Camry นะครับผมชอบมากเลยคือตรงนี้นะครับ มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับสำหรับ TOYOTA Camry Camry ตัวเก่าเนี่ยมันก็ปล่อยออปชันมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูคนนั่งตอนหลังนะครับ สวยมากนะครับ สมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียว ผมยังไม่ได้ฟอกนะครับ ผมยังไม่ได้ฟอก ถ้าลูกค้าสนใจแล้วจองเข้ามารับรถ เดี๋ยวผมฟอกให้ทีหนึ่งนี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ ในเรื่องของพรม พรมก็จะเป็นพรมแท้ของ Toyota นะครับนี่ฮะ พรมเป็นพรมแท้ของ Toyota นะครับ ลูกค้า ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าเก็บครบ ถือว่าดูแลรถดีมากนะครับ อุปกรณ์ accessory ทุกอย่างยังอยู่ครบหมด เนี่ยพรมยังอยู่ครบนะครับ นี่คือพรมของ TOYOTA CAMRY นะครับ คือพรมของตัวคู่ตัวรถของเขาเลยนะครับ ถือว่าใส่ใจรถมาก ผมบอกตรงๆนะครับ ไฟนะครับ ไฟประตู ยังอยู่ยังติดนะครับ อ่ะไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันหน่อยครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถกันนะครับ นี่ ผมเปิดมาเจอผ้า แสดงว่าเจ้าของรถ สกปรกไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ ผมบอกตรงๆ ผมเห็นรถแล้วผมหนีไม่ออกนะครับ เจ้าของรถ พกผ้าด้วย ก็ถือว่าสกปรกไม่ได้เลย ก็ถือว่าดูแลรถดีมากนะครับ เดี๋ยวมีในส่วนของตรงไหนที่ต้องแก้ไขไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ลูกค้า แล้วก็นี่พรมยังอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์กาบอะไรต่างๆ ก็ยังไม่แตกนะครับ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์คงสภาพนะครับ คือรถสวยนี่มีรอยหิน ผมบอกตรงนะ กระเทาะออกคือสีจริงนะครับ คือตัวถังจริงนะครับ เป็นเนื้อเหล็กแล้ว รถไม่ได้หนาเลยนะครับ รถไม่ได้หนาเลยนะครับ ลูกค้า ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ฝั่งคนนั่งตอนหลัง กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ3บาน เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้อีก1บาน ซ้ายตรงนี้เปิดได้ ซ้ายหน้าเปิดได้ ขวาหน้าเปิดได้ แต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แสดงว่า รถจะนั่งเพียงแค่3คนซะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้เปิดฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่ารถข้าราชการผมบอกตรงนะ ชอบห้อยเสื้อผ้าฝั่งนู้น นะครับ ชอบห้อยเสื้อผ้ารถใช้งานจริงนะครับ รถใช้งานจริงไม่ใช่รถจอดนะครับนี่ รถจอดไม่ใช่จะดีนะ ผมบอกตรงๆนะครับ ลูกค้ารถจอดไม่ใช่จะดี แล้วกระเป๋าอันนี้กระเป๋าผมนะครับ นี่ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้าเป็นเบาะหนังแท้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนซ่อมฝั่งขวาให้นะครับ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ลูกค้า ประตูฝั่งนี้นะครับ ปิดนุ่มทุกบานนะครับ ลูกค้า ผมการันตีให้ได้นะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ผมการันตีนะครับกาบบันไดสวยมากนะครับ ลูกค้า ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ฝนเริ่มมาแล้ว ขออัปเดตในส่วนของตัวรถครับคันนี้นะครับ เก๊ะสวยงามนะครับ ข้างในก็จะกุด้วยกำมะหยี่นะครับ ค่อนข้างที่จะดูหรูหรามีสไตล์นะครับ เล่มก็ทะเบียนพร้อมโอนนะครับนี่ เล่มก็เป็นเล่มเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ ต้องขอสงวนสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูข้อมูลนะครับ ก็สามารถโทรมาหาผมได้เลยและ add ไลน์กันได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Book Service นะครับ อย่างที่ผมบอก รถมือเดียวครับ Book Service ยังอยู่ครบหมดนะครับสำหรับของคู่ตัวรถเลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่ฮะแล้วผมลืมแจ้งเลขไมล์สักนิดนึงครับรถคันนี้วิ่งเพียง 330,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ แต่รถคันนี้ดูแลแล้ว service ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องไมล์ของคันนี้นะครับ วิ่ง 333,000 กิโลนะครับ แล้วก็จะมีเศษนะครับ บวกลบตามระยะทางนะครับที่ผมใช้งาน แล้วก็จะมีในส่วนของทริปนะครับที่ผมเซตไว้ตั้งแต่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพื่อที่จะขับขึ้นมาทำช่วงล่างแล้ว test เครื่องไปในตัวนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับก็ถือว่าใช้งานดีครับรถสมบูรณ์แน่นอนครับความร้อนก็จะประมาณนี้เลยครับปกติเลยนะครับไม่เกินนี้นะครับรถถือว่าสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่ารถไม่เคยเติมแก๊สเลยไม่เคยโดนแก๊สนะครับน้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่นะครับลูกค้าเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลมากนะครับเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาสดๆนะครับดูแลดีมากผมบอกตรงสายพานก็เพิ่งเปลี่ยนดูแลดีนะครับนี่น้ำมันเครื่องแค่น้ำมันเครื่องเนี่ยใสมากเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนี่ น้ำมันเครื่องใสมากลูกค้า โฟกัสก่อนโฟกัสก่อนนี่น้ำมันเครื่องใสมากครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับน้ำมันเกียร์ไม่ต้องพูดถึงครับ service ถึงแน่นอน รถคันนี้ service ถึงนะครับ service ดี สายพานใหม่นะครับสายพานใหม่เครื่องยนต์นุ่มเครื่องยนต์นิ่งเงียบมากนะครับนี่เดี๋ยวดึงไมค์ไปใกล้ๆนี่คือเครื่องยนต์นิ่งเงียบมากเงียบและนิ่งมากนะครับแล้วก็ในส่วนของพักน้ำนะครับเติมน้ำยา coolant นะครับตลอด นี่ โอเคก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับคันนี้ ประตูฝากระโปรงปิดนุ่มฝากระโปรงก็พอปิดลงมาใช่ไหมครับนี่คิ้ว รถมีเสน่ห์มาก คิ้วตรงนะครับตรงกับไฟหน้าขอบคิ้วตรงหมดนะครับนี่ไม่มีเหลื่อมไม่มีล้ำนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ถือว่าโอเคและสมบูรณ์มากนะครับรถคันนี้ในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับคันนี้ นี่ช่องนะครับมีพระอยู่นะครับ รถบ้านจริงๆรถมือเดียวจริงๆมีพระให้ด้วยนะครับเอาไปนะครับผมให้ นะครับผมไม่เอาอะไรออกนะนี่ฮะ ไฟ โอ้โหไฟติดหมดนะครับระบบไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ผมให้ดูก่อนโอ้โห ยังอยู่ครบนะครับ ลูกค้านี่ฮะ ไม่แตกไม่หักเลยนะครับ ไม่แตกไม่หักเลย ตรงนี้นะครับ นี่ไม่แตกไม่หักเลยนะครับ โอเค ตามสไตล์มันนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้ปกติตามสไตล์มันนะครับอ่ะในส่วนของด้านหลังนะครับ รุ่น Camry นะครับ จะมีไฟด้านหลังให้ด้วยนี่ ด้านหลังนะครับของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับ แยกส่วนนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟ2แผนที่ เรื่องของกระจกนะครับนี่ ซ้ายขวาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ออโต้ใช้งานได้นะครับนี่ ออโต้ใช้งานได้ครบนะครับ นี่ฮะ ออโต้ใช้งานได้ครบ ด้านซ้ายนะครับนี่ครับลื่นดีครับลื่นดีนะครับ ไม่มีอืดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังดีนะครับ ด้านหลังดีใช้งานได้ดีนะครับ ผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ รถยังไม่ทันได้ฟอกนะครับ เดี๋ยวผมฟอกให้อีกทีนึง แต่ตอนนี้ผมว่ามองว่ามันสะอาดอยู่ สะอาดแล้วนะฮะมาดูด้านซ้ายครับ กระจกพับได้นะครับ กระจกพับได้ นี่ กระจกพับได้ครับ ปรับได้หมดนะครับ ปรับทิศทางได้หมด ด้านขวาทิศทางได้หมดนะครับ นี่ขึ้นลงซ้ายขวาคล่องตัวนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ ลูกค้าใช้งานได้ครบหมดเลย ด้านหลังนะครับ ก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับ นี่ จะมีม่านให้ด้วยนะครับสำหรับ Camry รุ่นนี้ มันไม่ใช่ม่านไฟฟ้านะครับ ลูกค้า เอามาเกาะได้เลย นี่มีม่านหลังให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ก็ถือว่าเงียบแล้วก็นิ่งมากนะครับ เครื่องถือว่าสมบูรณ์มาก นะครับ ยางคันนี้นะครับก็จะเป็นยางดันลอปนะครับ ปี 2019 ครับ ดอกหนาๆเลยนะครับ รถลูกค้าใช้งานและดูแลตลอดนะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ เรื่องซุ้มล้ออะไรเงี้ยครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีผุครับ ซุ้มล้อสวยมาก รถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้ คือรถสวยมาก หนีไม่ออกนะครับ ผมไปดูที่บ้านลูกค้าก็หนีไม่ออกผมบอกตรงสำหรับเรื่องป้ายนะครับ ป้ายทะเบียนคันนี้ก็จะเป็นป้ายตั้งแต่วันจดทะเบียนเลยนะครับ ก็จะเป็นป้ายยุคเก่าเลยนะครับ หมวดเก่าของกรุงเทพมหานครนะครับ โอเคครับสำหรับ Toyota Camry คันนี้ครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 139,000 บาทครับลูกค้า คันนี้ย้ำอีกทีนึงเป็นเกียร์อัตโนมัติ4 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 cc VVTi ครับ เป็นรถจดทะเบียนตรงปีคือปี 2003 ครับ รถก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ รถคันนี้สวยมาก ผมอธิบายไปเนี่ยขายด้วยตัวมันเองนะครับ ผมไม่ได้เชียร์ขายอะไรมากมายนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่ะสวยมากจริงๆนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าสำหรับ Toyota Camry คันนี้ครับ โอเค ใครสนใจนะครับ โทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ